สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูป้าแตนกับยายสมควร มีอะไรกินกับข้าวเย็นนี้นะคะ ตามไปดูเลยค่ะ
เดี๋ยวกลับหัว เอานี่ก็จะไปให้ร้านบอก เอาเสจ้ะ เอาเบิร์ดที่บอก เอาอันเดียวนี่ละ
เดี๋ยว สำหรับน้าต่ายวันนี้ก็กินปลาทูนะคะ
เดี๋ยวคนเลย
ปลาทูสองถุง
ค่ะก็เป็นรถประจำแบบหมู่บ้าน
นี่
เย็นๆก็จะมา
ของน้าต่ายก็จะเป็นปลาทูปลาทูนะคะ กินกับปลาทูกับสีได้หัวแหลมลอยน้ำเก่งๆ
ก็โดนน้ำตัด
นี่น้าแต่ รู้ไหมเนี่ย เตรียมตัวพร้อมแล้ว น้าต่ายกินปลาทูพรุ่งนี้จะได้ลอยน้ำเก่งๆ คือตาชาญ
โอ้ยผิดแล้วผิดแล้ว
ไม่เดี๋ยว
อันนี้มันน้ำทะเล อันนั้นมันน้ำ
ไม่ อันนี้น้าต่ายก็จะกินหางมัน
เอากินหางให้มันหาย
จะมาตอนไหนฮะคือตั้งรับอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไปเอาไข่มาเอาคลิปด้วย
พอไปเจ้าใครมาเอาคลิป
แมน
ปลาติด
มันคือของจองกันแท้
มาเอาคลิป
อันไข่ไผ่เนี่ย
ใครใคร
ไข่หวาย
บ่
ไข่หวาย
ตกใจเบิร์ด
เอาใหญ่
อัน
เอ้า
เจ้าก
ล่อง
นี่เราก็ได้ปลาทู
กล่องของใคร
ให้น้ำมนต์นะคะกับพี่โอ
นี่
เพราะว่า
น้าแต่แกะหน่อย กล่องอะไรใครของใคร
ใหญ่
ใครเอามา ป้ารู้ไหมว่าใครเอามา
ถามว่า
ตั้งแล้วก็มาพอกันก็เห็นตะกองอยู่เนี่ย
ตาชาญใครเอามา
นั่นล่ะค่อยว่าสิถามอยู่กับมันหลายหลายค่อยกระยาน
มันยังบ่แล้วอยู่บ้านยังบ่แล้วอยู่
อันบ่กล้าเว้า
ยังบ่แล้วอยู่
นั่นน่ะถาม
สวัสดีครับ
ค่อยว่าสิถามเพื่อเจ้าอยู่
ครับ
ตาชาญมาตนาก็เห็นอันนี้นะ
โอ้
มาตนาก็เห็นสามกอง นี่กองที่สี่
ฮะมามาบังพี่พอ มา เดี๋ยวคอยสีอันยกถือไห้กล้อง
ใครส่งมาลูกไผ่เจ้าบอกยาย
อันมูเจ้าผลหรือมั้ง FC เจ้าผล
อ๋อ
ตาก็มีกองออกมา
เอาอันนั้นมาสีจักก้อน
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
ว่าจะแกะเลยนะ
ระบบตัวนั้น
ว่าจะแกะซะเลยสีกัน
อันนั้นมันซื้อไผ่
ชื่อใคร อ่านที่ป้า
ได้ตาพอดี คุณเหน่งเมเดย์
เอามาให้
เอามาให้
ห่วยว่าแม่นเขาลงเหือนสะดอกว่า
สเปรย์บ่มี
สเปรย์ข้างบนเอาสีแล้วไว้ใส่
สีไปใส่แล้ว
เปเปปิ๊ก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 
มีแต่กองซื้อมา
สิให้คอยแน่ว่าสั้นโจมมาดงโดนเติบล่ะ
สีให้ใครแน่เพิ่นว่า เพิ่งจัดจังไงล่ะจังมาเจ็ดจังมันยังไงเนาะ
ดีกว่าบ่สีด
แม่นบอก
เออ ดีกว่าบ่สีด
บริสี
ไม่ได้อ่ะ
ยื่นให้บริสี
ก็คนรับตาไปทา
เขาจะไม่ได้สิ
เอาอย่างมันถือตาคอยเลย
เขาจะไม่ได้สีให้เจ้า
เขาเราบ่ได้สีดให้เจ้า
อ้าว
เอาแม่แม่แม่
ไอ้กับสีจะเบิดบาทเนี่ย
มันอ่านมาทางเก่า
โอ้ย โอ้ยนี่ค่ะมาหาลูก
เด้เด้เด้
โอเคโอเค
กระจอกคนน่ะผีพัดลมมันพัดก็ผี
อ่ะเปิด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 มันเปิดอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็น
สีดผิดทางมาดิ
เปิด
นี่สมมติว่าสีดผิดทาง
สีเส้นอาหารจะคว้างเลย
เปิดเปิด
เปิดโลดบ่แม่นพระอบดอก เปิด
ฮะ
ถ้าแม่นเปิดพระอบเปิดกลางป่า
ได้พี่บ่ยาย
ปาดรถทั้งนี้ก็ได้
โอ้
คือกันนั่นละมั้ง
คือกาแต่จวดโหลด
FC บ่ได้เนาะส่งยังมาให้
อันนี้มันคือมันไม่ใช่มังคีนะครับผม
มังอะไร
มันเป็นมังคุดนะครับผม
ไม่ใช่เรื่องนั้นนะ
ได้กินแล้ว
มัง
กอนี่
มันหนุ่มนี่รับไก่สองใหม่นี่มาดิ ง่า
มังคุดมัง
โอ้ยสวยจังเลย
โอ้โหมังคุดทั้งสวนเลย
เอ้าหมูเจ้าบ่เคยเห็นมังคุดบ่
บ่เคยเห็นแม่บ่เคยเห็น
ก็เห็นแต่อยังในต้นบ่เคยเห็นในร่างเลย
แต่สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย
ค่ะ
เปิดร่างต่อไปเปิดร่างต่อไป
มันคืออยากเข้าปาก
ฮะ
อยากเข้าปาก
มันก็อยากเข้าปาก
มันคืออยากเข้าปาก
แสดงว่ามันหิวแล้วนะ
มันคืออยากเข้าปากมัน
แสดงว่ายาที่หิว
หิวแล้ว
โอ้โหขอบคุณพี่เน่งน้องเมเดย์นะคะ
เอิ้นผู้บ่าว
ขอบคุณน้องเมงพี่เมเดย์นะคะ
นี่คนละเจ้าเด้อนี่นะ
อันนี้คนละเจ้า
คนละเจ้า
ต้องซื้อถุงหิ้วเขาได้ไหม
เอาของ
อันนี้มันตัวนี้กันมันตัวนี้
เดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อน
ต่อ
ได้มาแล้วบ่มันมาแล้วบ่ยังมีไปเอา
มันมาแล้วกระเทียมมันมา
มาเดี๋ยวนี้มันมาใส่ลง
อันนี้แล้วมานี่แล้วมานี่แล้วมาเอานี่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 แล้ว
ไปซื้อเลยนาย
จุกของ
ยังมีเห็นหน้าอยู่มาจากไหน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไร
ดูดูดูเปิดเปิดดู
สร้างว่าได้บ้าง
ของไผ่เนาะเปิด
ไม่หลายสั่นนะบ้าน
นี่ยังคือมีหอดเสียงเพลงแต่งเป็น
ไม่ยางบานนี่
มังคุดปะทะมังคุด
ปะทะมังคุดมังคุด
ต้องเคยต้องเคยมันอ่ะต้องเคยออกเคยออกเคยออก
โอ้ยพอดี
อ้าว
อ้าวไม่
เอาผลไม้ก่อนเอาผลไม้ก่อน
ยังไม่
โอ้โหยายสมควรผู้ชอบแกะกล่อง
ให้แม่ก็ได้ให้แม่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 เท่ามันเอามือก็ได้ให้มันมือก่อนก็ได้เอาแกะกล้องนี้กล้องนี้
อันนี้เอาอันนี้
กล้องนี้กล้องนี้
ไม่ได้กินเพราะเหรอเลยนะ
มันมีหูจักมากี่เรื่อง
เพื่อนเหรอวะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา มันมีหูจัก ขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
ก็ไปก่อน
อันนี้
เอามาอย่างนี้เลย
อะไร
อะไรเนี่ยอะไร
โอ้โห
อันได้ก็มีแต่มั่งคุดสบายเลย
มังคุดปะนะ
มังคุด
อ่ะกล้อง
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมาก
มังคุดมันสุกเบิดสวนบ่ได้เลย แต่ว่าหนา
มังคุดสามกล่องแล้ว
ๆ ความคิดถึงอะ
เอ้ยมังคุดอะไร
มังคุดอีกคักๆขอยว่า
บ่แมน
ขอยว่ามังคุดอีกคักๆห้วยกล้องนี่ก็มังคุดกล้องนี่ก็มังคุดกล้องนี่ก็มัง
บ่แมน
คอยว่านี่เป็นอันนั้น
มังเงาะ
เป็นข้าวเงาะ
ฮะ
ข้าวเงาะรจนา
รู้จักรู้จักอับดุลทำไมรู้จักล่ะ
ทำไมอับดุลรู้
มันบอกว่าเก่า
อับดุลเจาะแล้วเหรอ
อำรุณ
อับดุลชิมก่อนเลยเหรอ
เอออะลองเบิ่งลองเบิ่ง
อ้าว
มันจากกับล่องกอง
แมนบ่ขอยว่าบ่แมนบ่เงาะนั่นบ่แมนเด้ อันนี้ก็มา
นั่งอันนั้นนั่งอันนั้นอยู่นี่
ขอบคุณนะครับ
รจนา
ใครส่งมาให้
โอ้
นางรจนา
รจนา
ทีนี้ข้าวเงาะอย่างนี้ข้าวเงาะ
รจนา
นี่ข้าวเงาะเลย
แมนบ่ฮะ
อาจจะขายอย่างยากแน่นอน
ข้าวเงาะ
ข้าวเงาะ
มัน
มันคืออย่างยาก
รจนา
มันขายอันขายนางเงาะข้าวเงาะนี่คืออย่างยากรจนา
รจนาบ่อันกำลังแกะกล่องเนี่ยนะ
แม่นเงาะมาให้ถอดรูปอ่ะ
อันน่ะแต่เจ้าก็คือจะมาโพดมาโพดแท้ผู้อื่นเขาก็บ่เปิดแฟลชเจ้าก็เปิดแฟลชให้ผู้อื่นเลื่อมตาเหลื่อมตา
เปิดแฟลชก็ดี
เจ้า
เปิดแฟลชน่ะ
เอ้า
เปิดโลดเปิดโลด
เบิ่งซั่นน่ะข้อยก็เปิดลองเบิ่ง
แจ้งไงว่าตัวเปิดแฟลชอะไรกันละบ่
เห็นรจนา
เออมันก็
มาเงาะบานเลย
มันผสมมีมังคุดด้วย
มีมังคุดด้วย นี่ข่อยก็ทายถูกอยู่ว่านี่ก็มีมังคุด
เงาะโรงเรียนนะครับ เงาะโรงเรียน
น้าผลไปเก็บเอง
บอกคนผู้ส่งมาให้
อ๋อเพิ่นผู้ส่ง
โอ้เพิ่นผู้ส่งมาให้ส่งมาแต่ไส
นี่เป็นงอโรงเรียนมันเป็น
โอ้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ
จันทบุรี
นี่
ส่งมาทางใต้
พอดี
จะน่าจะจากสวนตัวเองด้วยนะเนี่ย ดูการตัดนี่
ส่งมาแต่ไสก็ส่งมาแต่ไสก็
นี่ อยากให้รู้ว่าสดใหม่จากสวน สดใหม่จากสวน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาจากใต้งามเนาะ
น้าผลและก็ครอบครัวตาชาญได้รับแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เอาก่อนหมู่ก่อนพวกแท้ ใช่ไหมเอาก่อนหมู่ก่อนพวกแท้
หาเก้าอี้รถไฟ
เอาก่อนหมู่ก่อนพวกแท้ เศร้าหายใจหายคอนะแบตเบิดนะแม่ แบตเบิดนะแม่
เลย10%
อดแบตเบิดนะแม่
ยังว่าแบตกันเลย10%
อดแบตเบิดนะแม่ เออไว้ลักไปถอดปลั๊กไวไฟนะแม่ พูนะป๊าด อันขอยสิลักไปอันถอดอันปลั๊กไวไฟอยู่อย่างนี้ ป๊าด สำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวไม่ทันเพื่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ